ว้าวได้เวลาไปผจญภัยกันแล้วแก๊งหมี ว้าว ในคลิปวิดีโอนี้พวกเราและแก๊งหมีจะล่องไปตามแม่น้ำพร้อมกับผจญภัยสำรวจในป่าลึกกันโดยที่พวกเราจะใช้อุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอดทุกอย่างด้วยของเล่นเด็กโอ้โหตายแน่นอน
พี่อยากตั้งแคมป์นอนในป่า
เอาชีวิตรอดด้วยกันทุกคน ไปเตรียมของพร้อมลุยกันเลย แก๊งหมี เดี๋ยวออกผจญภัยลูกๆพร้อมไหมตัวไหนจะไปเที่ยวตัวที่หนึ่งตัวนี้ไปเที่ยวตัวที่สองตัวนี้ไปเที่ยวตัวไหนไปเที่ยวบ้างตัวนี้ ตัวที่สามหนูก็ไปเที่ยวเหรอ
ไปเที่ยวด้วย
เอ้ยเที่ยวอะไรคะนิดนึงค่ะ หนูไปผจญภัยไหมคะมาหาป๊าป๊าเร็ว เก่งจังเลยลูกชายก็อยากผจญภัยเหรอ ไม่เอาลูกต้องพูดให้เป็นประโยคนะครับพ่อครับ งงงงงงเหรอเปียกก็เอา เอา เก่งมากเลยคุณหมู โอ้ยหมูคิ้วเลยนะ โอเคเอาดู แต่ก่อนที่เราจะไปผจญภัยกันนะผมอยากให้ท่านหมาทุกคนแล้วก็พี่เมย์แล้วก็บอสเนี่ยดูโฆษณาตัวใหม่ของ Smart Heart ตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวแม่มา
มันเป็นโฆษณาตัวใหม่ของ Smart Heart Pouch
ตัวขวามันตัวปู
อ๋อเดี๋ยวแม่มาคือแม่เขาออกไปทำงานข้างนอกโอ้แล้วดูหน้าตาเศร้า
อุ้ยดูสายตา
เอ้ยทำไมโอ้ยดูฟังดิ น้องเศร้า คืออะไรอ่ะน้องหล่อ
เขารอเจ้าของกลับมา
โอ้โห
อ้าว
อ๋อคิดถึงแต่แม่ไม่คิดถึงพ่อ
โอ้โหน้อยใจแน่เลย
แต่หมาทุกตัวเป็นแบบนี้จริงๆนะครับแบบ เนี่ยเหมือนผมเลยเหมือนผมเลยวิดีโอคอลหาฟ่านๆเวลาไปทำงานไกลๆ
เฮ้ยนี่ไง
อ๋อนึกถึง
อ๋อที่จริงคนอื่น
อ๋อ
เหมือนหนูไหมโอ้ หนูเห็นป๊าป๊าแบบนี้ไหมเห็นของเล่น
คิดถึงจนนึกถึงทุกอย่างแล้ว
อ๋อเนี่ย
เฮ้ย
กลับมาแล้ว
แม่กลับมาแล้ว
เอ๊ะนี่ไง
เหมือนกันเป๊ะเลย
อุ้ย ตัวเล็กนิดเดียว
มันมาเฟียเลย
กอดแม่นอน
โอ้โห
โอ้โหเหมือนกันเลยแต่เรามี 4ตัว
มาแล้วจ้า เป๊ะเลยนะวิ่งอ้าว
เอ้า
เอา
ความอร่อยที่อดใจไม่ไหว Smart Heart Pouch คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ
ไปข้ามของกิน
ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร
อะไรวะ
ช่วยบำรุงผิวหนังและขนเสริม
ไม่ได้คิดถึง
อ๋อ
สร้างกล้ามเนื้อกระดูกและฟันแข็งแรง
เอามาเหมือนมาเฟียเลย
เหมือนกันเลย
ขับถ่ายเป็นก้อน
เอ้า
Smart Heart Pouch อร่อยถูกใจ สุนัขตัวไหนก็รอ
เอาให้ของกินดีกว่าเลย
แก๊งหมีเนี่ยจะเลือกเราหรือว่าอาหารมากกว่ากัน
แก๊งหมี
โอ้โห ดูจากลักษณะแล้วป้าเลือกหาอยู่แล้วแหละ
เออ ชัดเลยผมว่าชัดเลย
เดี๋ยวผมจะออกไปซื้ออุปกรณ์ของเล่นในการเอาชีวิตรอดนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักที่ผมมอบให้เขาประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีค่ามากกว่าอาหารหรือเปล่านะ อ้าวฝนตกเฉยเลย ลูกๆน่าจะคิดถึงป๊าป๊ามากแน่ๆกลับกันเถอะ เราต้องพูดเสียงอย่างนี้นะนิดนึงนะครับเพราะว่าแก๊งหมีเนี่ยยังไม่รู้ว่าพวกเรากลับมานะครับทุกคนแล้วกำลังตั้งตารอพ่ออยู่แล้วก็ให้เป็นสูตรนี้เลยครับที่เราให้บ่อยๆ Smart Heart Pouch สูตรรสเนื้อวัวแบบชิ้นในน้ำเกรวี่ นี่คือไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ละครับ
โอเคมา
กลิ่นหอมด้วย
โอ้ ว้าวเนื้อเป็นเนื้อเน้นตับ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 เลยคิดถึงป๊าป๊าไหมคะ คิดถึงไหมกันทีมาเร็วมาหาป๊าป๊าเร็วเร็วเร็วมาป๊าป๊าเร็วมาหาป๊าป๊าก่อนโอ้ดีใจเหรอลูกป๊าป๊ากลับมาแล้ว
กินข้า
โอ้โห
ว
ระหว่างข้าวกับป๊าป๊าเลือกอะไรฟ่านๆไปเถอะ
โอ้โห ไม่เห็นโอเลยหมดแต่ของกินเลย
นี่คือความรัก โอ้โห กินกันเก่งแบบนี้ก็มันอร่อยจนอดใจไม่ไหวนี่นะ
หอมขนาดนี้นะ
โอ้โห
สะบัดด้วยสะบัดด้วย ไม่ถึงหูเลย
แซ่บอะไรขนาดนั้นล่ะคะลูกแต่ว่าไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมหมาถึงเลือกอาหารก็เพราะว่า Smart Heart อร่อยขนาดนี้แถมยังมีรสชาติให้เลือกตั้ง 11 รสชาติทุกรสชาติมีประโยชน์ครบถ้วนทุกคุณค่าสารอาหารครอบครัวเราซื้อบ่อยๆคือ Smart Heart Pouch รสเนื้อวัวแบบชิ้นในน้ำเกรวี่เนาะ
ใช่
เฮ้ยแล้วก็มีอีกรสหนึ่งพี่รสเนื้อไก่และตับในเยลลี่
ใช่ทั้งสองรสชาตินี้เนี่ยครอบครัวเราแก๊งหมีชอบมาก Smart Heart Pouch เนี่ยมี4คุณประโยชน์ที่ดีๆเลยนะครับคือช่วยบำรุงผิวหนังและขน
แถมเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
เสริมสร้างกระดูกและฟันแข็งแรง
แถมขับถ่ายเป็นก้อน
สามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะที่ร้าน pet shop หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าห้างใกล้บ้านคุณ
หรือว่าจะซื้อออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะครับตามที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะเอาล่ะมีลิงก์เพจอยู่ใต้ description ทุกคนสามารถไปกดไลค์เพจดูวิดีโอหรือร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับ Smart Heart Pouch ฟรีกันได้เลยทุกคน เฮ้ยไปผจญภัยกัน นี่คือจุดเริ่มต้นของเราใน ทางลงคือเราต้องสไลเดอร์ลงไปนะครับแล้วก็ระยะทางเนี่ยไปได้สุดกี่กิโลครับ
9 กิโลครับเข้าไปในป่าดงดิบเลยครับ
อ๋อ
เส้นทางมันจะคดเคี้ยวนะครับจะไม่เส้นตรงนะครับ
อีกกี่กิโลจะเข้าป่าดงดิบครับ
4 กิโลครับ
ในป่านี้พ่อเคยเจอตัวอะไรแปลกๆบ้าง
โอ้ ทุกอย่าง
จริงเหรอ
มีทั้ง
ลิง
กับหมีเหรอ
หมีเหรอ
เดี๋ยวเราเอาแก๊งหมีเราไปสู้เลย
ไม่
หมีเจอหมี พ่อมาขาเราจะได้เจอฝูงหนูแล้วนะคะ หมีเจอหมี
ไปพี่ลุยแล้ว
ข้างเรือนะครับ
ครับ
สวนสยามสวนสยาม
อย่าเอียงตัวนะครับ
อย่าเอียงตัวพี่ไม่เอียงตัว
อาหมูเป็นไรเปล่าอาหมูโอเคอยู่ใช่ไหมโอเคทุกอย่างจะปลอดภัยค่ะทุกอย่างปลอดภัยทุกอย่างปกติดีค่ะไม่ต้องเป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรเลย
และนี่คือนักผจญภัยคนที่สองบอส
เสียวบูบเลยอ่ะ
เอาเปียไม่เห็นเสียวเลยเนาะ
นี่คือเรือแก๊งหมีของพวกเรานะครับมี4ชีวิตแล้วก็มีตัวถ่วงอีก1ชีวิตนะครับผมจะไปกับลำนี้แล้วก็มีบอสนะครับเป็นเรือขนสินค้า
แน่นอน
แล้วก็มีพี่ก๊อตนะครับขนสินค้าเหมือนกันพร้อมผจญภัยไหม
พร้อม
ไปเลยดีกว่า ถ้าเกิดพี่หายไปตามหาพี่ด้วยนะ
ได้เลยครับผมโชคดีครับผม
ครับ
ไปเลย
ไม่มีคนนำนะครับ
ไม่มีคนนำครับไปเองเลย
โอ้โห ดูทางข้างหน้า
พอออกมาแล้วทั้งซ้ายขวาอ่ะมันเป็นป่าหมดเลยครับเพื่อนๆ
ตัวหนักอ่ะตัวหนักอ่ะ
พี่ก๊อตต้องลงไปเพื่อพายนะเพราะตรงนี้เนี่ยน้ำตื้นแค่นี้เอง
ตื้นมากอ่ะ
ใช่ครับยังไม่ลึกเลยบอสรอด้วยดิบอสเดี๋ยวหลงทาง
ฟันฟันค่ะฟันฟันมีประสบการณ์ที่เสือฟันฟันจะเป็นผู้นำให้ทุกคนนะคะ
เดี๋ยวเราต้องเดินทางนะครับโอ้พี่แม่
โอ้โหขอนไม้
ไปอีกประมาณ 3-4 กิโลนะครับเพื่อที่จะเข้าป่านะครับตอนนี้
อย่าชน โอ้ดูทางข้างหน้า
น้ำมันไหลแรงมากเลยนะตอนนี้
ใช่โอ้โห เข้าป่า
ต้องอย่าห่างกันมากนะเพราะว่าในน้ำนี้มันค่อนข้างที่จะอันตรายเลยตามมาแล้ว
เปียไม่กลัวเลยเปียชอบมากเลยค่ะ
เออ ผจญภัยครั้งแรกแต่มาเฟียก็สู้ตายค่ะ
ตรงนี้มันตื้นมากอยู่นะครับ
อ้าวไปแล้วไปแล้ว
ต้องลงมาเดินว่ะตรงเนี้ยบางจุดอ่ะใช่บางจุดต้องลงมาลาก
ว้าวนี่กัปตันเรือเหรอเนี่ยหล่อจังค่ะฟงระวังลูก
ผู้ควบคุมเรืออยู่นี่เลย
ได้เยอะเดี๋ยวพี่เมย์เป็นคนควบคุมเรือนะ
ได้เลย
เอาเมย์ทางมันมีตั้งกว้างเอาเมย์ทำไมต้องมาทางนี้อ่ะ
ได้แล้วเลย
เราอยู่ท่ามกลางดอกไม้ใหญ่ พักวันหนึ่งน้องฟองจะผลิบาน
พี่เมย์โอ้ยทางมันก็ตั้งเยอะเด้มันต้องมีตัวอะไรสักอย่างแน่ๆรอแดกเราอยู่ ไหน เอายังจะพาเข้าไปอีกเอายังพาอีกเอาดู
ไปทางไหนอ่ะเอามีไม่ไปเดี๋ยวอยู่อ่ะ
โอ้ย ไปดีๆนะ
โอ้ยอยากเดินสะพานอ่ะ
จะไปเดินสะพานไม่ได้เพราะเราต้องเดินทางอีกยาวไกลนี่เมย์
โอ้ยไปเลย ว้าว
ไปข้างๆเหมือนรังบีเวอร์เลยว่ะพี่
โอ้ยติด
ไหลแรงไหลแรง
เชียวมากเลย
นี่ยังไม่เข้าป่าดงดิบเลยนะครับทุกคนยังเหมือนป่าดงดิบเลยอ่ะ
เอ้ยน้องพายเรือล่ะลูก
ฟางพายเรือใหญ่น้องฟางก็พายเก่งเหมือนกันนะ
อุ้ยพี่เมย์
ฮะ
ตรงนี้มีซากนกที่เสียชีวิตด้วยนะครับน่าสงสารมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรทำไมแบบมาจมน้ำเสียชีวิตได้นะครับเพราะปกติตรงนี้เนี่ยน้ำมันก็ค่อนข้างตื้นนั่นแสดงว่าตรงนี้เนี่ยบางทีนะครับเวลามีน้ำป่ามามันอาจจะน้ำขึ้นสูงไปบริเวณนู้นเลยนะครับซึ่งถือว่าอันตรายมากถ้าเกิดฝนตกเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องสร้างที่พักทันทีนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ตกต้องรีบออกเดินทางกันต่อเพื่อนๆเก่งจริงๆเลยไม่มีใครหวาดกลัวเลยล่ะลูก ว้าวหน้านี่แบบแข็งแกร่งกันทุกคนเลย
ต่อถ้ามาที่หนู ผู้อ่อนแอที่สุดป๊าป๊าจะปกป้องหนูเอง
ชิวชิว
สบายมากเลยอ่ะ
มันรู้สึกยังไงเหรอ
มันรู้สึกว่าน้ำเย็นๆแล้วก็ธรรมชาติ
โอ้ย
เพื่อนๆตอนนี้เรากำลังจะเข้าป่าแล้วนะ เฮ้ยลุยลุยข้างหน้าเขาบอกว่ามันเป็นป่าดงดิบด้วยอ่ะ
ป่าดงดิบก็ต้องมีสัตว์ร้ายแปลกๆเต็มไปหมดเลย
แก๊งหมีทุกตัวอย่าลงเรือนะลูกเพราะใต้น้ำเนี่ยเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วเราไม่รู้ด้านใต้น้ำเนี่ยมันมีตัวอะไรพี่เมย์
ใช่แต่พี่ไม่กลัวหรอกอาอู
ทำไมอ่ะ
เพราะพี่อ่ะมีอาอูอยู่
ไปยาย
เฮ้ยบอสพักเรือตรงนี้ก่อนบอสพักเรือตรงนี้ก่อนตอนนี้ปล่อยแก๊งหมีชิงช่องก่อนได้เลยครับเพื่อนๆ
ฟังหนูไปฉี่ก่อนนะไม่เป็นไรป๊าป๊ายังอยู่กับหนู
ไปเลย
ทำไมหนูสั่นล่ะลูกหนูเคยมาแล้วค่ะหนูจำไม่ได้เหรอ
นี่
หนูมาตั้งแต่1 ขวบอะลูก
จำได้แต่ถ้วยข้าว
ป๊าป๊าอยู่นี่หนูจะสั่นทำไมล่ะลูกไม่ต้องกลัวค่ะเขาเริ่มกลัวนะครับแต่เดี๋ยวแป๊บนึงก็ชิน
เดี๋ยวก็นิ่ง
ไปฉี่ไปน่าจะมีปลาเนี่ยที่แบบว่าออกไปไม่ได้นะครับให้เราช่วยเหลืออยู่แต่เราจะจับยังไงอะน้ำขุ่นมากเลยโหทุกคนมาดูนี่แล้ว
เจออะไรอ่ะ
เจ้าที่แห่งนี้
อุ้ยเจ้าชายกบ
เจ้าชายอึง โบราณเขาบอกว่าถ้าจุ๊บแล้วเขาจะเป็นเจ้าชายรูปงาม
อุ้ย เอาจุ๊บ
อาเมจุ๊บตรงนี้ยาย เอาเลย
เอามันยังไม่กลายเป็นผู้ชายเลยอ่ะ เราอยากให้มันเป็นผู้ชายก่อนอ่ะเออใช่
เอา อึ่งก็ไม่เว้นเหรอ
ขอบคุณที่มาเล่นด้วยนะไปลูกไป
บ๊ายบายอ้าว
อ้าว
กลับมาหาโอ๋
เอ้า
ยาย
บ๊ายบาย
ไปแล้ว ว้าว เอ้ยบอลไหลไปเลยเหรอ
ใช่ดูดิ
เออว่ะ ปันปันขาปันปันลงเล่นน้ำไหมลูก เอา
ง่วงนอนยาย
ไม่เล่น เอาฟงไปเองได้ครับ
โอ้โห
ฟงเก่งครับ เอาฟงจะขึ้นเรือเหรอครับลูกอุ้ยเก่ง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 
ตามแต้ม
เอออาฟงงั้นอาฟงดูแลน้องฟองนะลูกอยู่บนนั้นนะ
มาเฟียครับเว ลายเป็นแก๊งหมีนะลูกเนาะป๊าป๊าก็จะพาหนูมาผจญภัยแบบนี้หนูต้องทำหน้าให้มันกล้าหาญกว่านี้นะคะเป็นเวลาอันดีเลยค่ะที่หนูจะต้องออกกำลังกายเพราะเดี๋ยวนี้หนูอ้วนแล้วจะสู้กระแสน้ำไหวปะไปนะอุ้ยไหวเหรอ
ขาถึง
อุ้ยขาถึงอะไรไม่ถึงครับเขาไหวครับอุ้ยสบประมาทใช่ เก่งจะตายว่ายน้ำเก่งจะตายลูก
แข็งแรงแล้วเนี่ย
ไม่ได้
จะฟิวแบบน้ำ
ไม่พี่อ้วนฟานก็อ้วนอยู่ได้เลยช่วยกันนะคะฟานจุ๊บป๊าป๊าก่อนลูกจุ๊บ เงยโอเคเก่งมากค่ะ พี่ก็บังคับเอาฟงว่ายน้ำดูดิคนใจร้าย
ไม่ได้ใจร้าย
ที่ปวดฉี่อ่ะ
สามารถฉี่ได้เลย
ฉี่ไปแล้วฉี่ไปแล้ว
โอ้ยมีหน้าหลังอุ่นๆ นะ
เราจะสู้ไปด้วยกันนะเย้
ไม่เอาใหม่เฮ้ยถ้าน้ำป่ามาตัวใครตัวมัน
ไม่ใช่
ไปขึ้นเรือลูกเดี๋ยวออกผจญภัยต่อแล้วกระโดดขึ้นมา ป๊าป๊าเก่งมากมาเฟียครับขึ้นเรือลูกเรือขึ้นมา แก๊งหมีจับแน่นๆนะคะลูกค่ะกำลังจะเข้าสู่กระแสน้ำเชี่ยวกัปตันเมย์ดูแลลูกเรือด้วยว้าได้เลยอาฟงมานี่อาฟงหาป๊าป๊าอาฟงโอ้โหไหลแล้วถลายแล้ว โอ้ยแรงโอ้ยไหลแล้ว กระแสน้ำตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่าเป็นหลุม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 ลงไปอ่ะพี่ก๊อตมันอาจจะลึกเราด้วยนะจับดีๆ
ว้าว
จับดีๆจับดีๆอู้แรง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  ระวังระวัง ว้าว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 
เดี๋ยวพี่ดูแก๊งหมีเองอูนำทางเลย
ว้าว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  เมย์ยังอยู่ไหม
ยังอยู่
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
อะไร
เฮ้ยมันมีอะไรผ่านใต้เรือไป
อะไรอ่ะ
บอสบอกว่ามีอะไรไม่รู้ผ่านใต้เรือเป็นตัวเลยเหรอ
มีหางด้วยเนี่ยประมาณเนี้ย
ปลาเปล่าไม่ก็ตัวเหี้ยเฉยอยู่ใต้น้ำไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหใช้คำว่าตัวเหี้ยเฉยๆด้วยนะ
ตัวเหี้ย
ตอนนี้มันคงมาหาก๊อตแล้วแหละ
ไม่
พี่มาพี่ก็ระวัง แอบไว้เอาใหม่
เฮ้ย เฮ้ยไม่กลัวหรอก
ฟันฟันจ๋าฟันฟันสั่นทำไมคะฟันมานี่มาลูกมาหาป๊าป๊ามาหนูจะกลัวทำไมล่ะลูกป๊าป๊าก็พาหนูมาตั้งบ่อยแล้วไม่ใช่เหรอคะนั่งลงไหนดูหน้าหน่อยสิ หนูจะกลัวทำไมล่ะลูกป๊าป๊าพาหนูมาตั้งบ่อยแล้วเนาะ ป๊าป๊าดูแลหนูได้ค่ะลูกอย่าโหลดลงไปก็พอนะ <laughs> แล้วพี่เมย์เป็นคนบังคับเฮ้ยโอ้โหพูดไปแล้วครับโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยข้างล่างกระแสน้ำแรงนะ
โอเค โอ้โห ไม่เห็นจะแรงเลยขี้หมู ขี้หมู กระแสน้ำแรง
อ้าว
โอเคโอเคเอาใหม่นะ1 2 3
อุ้ยข้างหน้าจะเห็นน้ำแรง
โอ้ ไม่มีกระแสน้ำอาแม่จะฆ่าอูแล้ว ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าป่าแล้วนะคะป่าดงดิบแล้วนะโอ้ แบบดิจิตอลต้นไม้ใหญ่ต้นนี้อ่ะมันมาขวางทางนะครับแล้วตอนมีน้ำป่าขึ้นมาเนี่ยมันก็โค่นเลยอ่ะอุ้ยผีเสื้อครับอันนี้คือดงผีเสื้อสีชมพูเอ้ยไม่ใช่สีเหลือง
สีเหลือง
ตาบอดไปแล้วหนึ่ง โอ้ยน้ำตรงนี้ลึกแล้วนะครับเพื่อนๆครับโห ไม่ถึงอ่ะพี่เมย์ใช่ตรงนี้ลึกมาก อุ้ยอาฟงครับฟงตามมาแล้วเหรอ
โตเป็นกัปตันเรือวันนี้
อาฟงเป็นกัปตันเลยเหรอครับเก่งจังเลยระวังหัวทิ่มด้วยนะโอ้โหยืนเท่เลย
ใช่
ของ แสดงว่าน้ำมันเข้าไปในนี้เหรอ
ดูดิ
ไอพี่ฝานเปิดเป้า
ดูแค่กดเนี่ยดูดิ
ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับเราเอาวอลมาด้วยนะครับเผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะตอนนี้
ตอนนี้พ่อออกไปแล้วค่ะ ที่จุดหนึ่งค่ะพวกน้องๆถึงจุดไหนแล้วคะ
อ๋ออยู่จุดไหนไม่รู้เลยแม่
อยู่ไหนวะเนี่ยมันคือตรงไหนอ่ะ
ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้แม่ตอนนี้แต่ประเด็นคือคายักอะครับสีเหลืองของพี่ก๊อตอะเรือมันรั่วแล้วมันจมอะครับ
ถ้าใช้จากออกจุดของเราไปไกลไหมคะ
ไกลอยู่ครับอยู่แถวๆกำลังจะเข้าเขตป่าภูเขาแล้วครับ
เดี๋ยวพอพ่อไปถึงแล้วหนูก็แจ้งอีกทีเนาะ
โอเคได้ครับขอบคุณครับประเด็นคือเราจะไปยังไงครบ4คนตอนเนี้ย ครับเดี๋ยวป๊าป๊าขึ้นเรือลูกเดี๋ยวเราจะพักแรมกันนะครับบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับเพราะว่ามันมีที่ราบนะแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็ไม่รกด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้น้ำไม่ลึกมากนะครับโอเคเพื่อนๆมาจอดเรือตรงนี้เลย
ลึกไหม
ว้ายตรงนี้ลึก
ไม่เดินมาได้อยู่
เฮ้ยไอ
เจอไส้เดือนเจอไส้เดือนเต็มเลยเราสามารถเอาไส้เดือนเนี่ยไปหาปลาได้ด้วยนะครับทุกคนนี่
อ๋อเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อ
ใช่ไม่เก็บสิเราไม่ได้หาปลาวันนี้พี่เมย์เราได้เสาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำบ้านกันนะครับทุกคนฮะอีกจุดหนึ่งก็เราจะทำเป็นบริเวณ
โอ้ระวังมีด อ๋อออกกำลังกายเหรอ
ออกกำลังกายเฉยๆไม่มีอะไรนะ
อ๋อแอโรบิกนิดหน่อย
ออกกำลังกายธรรมดา เอาถอยถอยอย่าเมช่วยขุดเอง
โอ้โหมาแล้วอุปกรณ์ขุดอย่างแรก
ที่ขวดพี่ สภาพ
มาบอสโอ้ยใจเย็นใจเย็นด้วยความนี้ครับโอ้โหโอ้โหอารมณ์ดีโอ้โหโอ้โหเก่งเสมอเมื่ออยู่บนบกเขาเรียก แล้วอันนี้เป็นอุปกรณ์ของเล่นนะครับที่เราพกมาด้วยนะครับเพื่อนๆอย่างแรก
ใช้งานได้จริงๆนะเนี่ย
เจ๋งเลย เรือลำนี้ต้องการเรียกหาอูจุนและ
แม่พี่
บอลกิโล
เยโด โคเท
เฮ้ยอุ้ยสีแบบพอดีเป๊ะ
ถึงเวลารีวิวของเล่นแล้วพวกเราชีวิตเราด้วยของเล่นก็ต้องรีวิวของเล่นก่อนนะครับเพื่อนๆครับนี่คือบ้านของเรานะทุกคนนี้รั้วด้านล่างนี้เนี่ยมีทหารจำนวนมากนะครับที่คอยประจำการป้องกันความปลอดภัยของพวกเราอยู่มีรถถังด้วยนะครับผมแล้วก็มีทหารนะครับทุกคนเวลามดเดินผ่านไปผ่านมานะครับเอาเสียลูกจุดบริเวณนี้เราก็จะสามารถที่จะตกปลาได้นะครับเพราะเราจะมีเบ็ดตกปลานะฮะแล้วก็เบ็ดตกปลาเนี่ยถ้าเราหิวปั๊บเราไปตกได้เลยอย่างนี้ฮะ นี่ได้ปลา <laughs> หิวไหมทุกคน
ปลามาให้ได้เยอะเลย
ได้แล้วก็มีทหารเสือนะครับนี่โคตรเท่นะครับแล้วก็จุดบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นโซนห้องครัวของพวกเราก็จะมีอาหารที่เราตกมาได้นะครับเพื่อนๆครับมีผลไม้ที่เราขนมานะแล้วก็เรามีไส้กรอกกับไข่ดาวด้วยวันนี้ทุกคนโอ้โหเฮ้ยมันทำอะไรกันอยู่อ่ะโอ้โห
เซสนุก ดูลงลูกนี้
โอ้ยกระจอก
ว่าใส่อะไรอ่ะ
อ๋อมันคือแว่นที่ใช้ในการแบบว่าเล็งเห็นได้ชัดขึ้น
อ๋อไม่ใช่บอสหันมานี่หน่อยมันเป็นอันนี้เว้ยบอสต้องเอาน้ำมาใส่บนนี้ถ้าเกิดพี่โยนอะไรไอ้ก็ขาวๆนั่นน่ะโยนใส่หัวมาป้าบอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันจะตกใส่หัวบอส
อะไร เฮ้ ยผมเปียกเลยเหรอ
ใช่แต่ไม่เป็นไรหรอกวะจะใส่ไปก่อนก็ได้อันนี้จะเป็นคลังอาวุธเรานะครับเพราะว่าในป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเราก็จะมีคลังอาวุธของพวกเรานะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเสือมาเนี่ยเราจะจับเสือ
เดี๋ยว
เข้าคุกเลยโอเคไหม
จับยังไงโอ้โห
ไม่รู้แหละก็เอาชีวิตรอดด้วยของเล่นน่ะอันนี้ให้พี่ก๊อต
โอ้โห เสียงโคตรน่ารักอ่ะ
มันจะดีดแรงนิดนึงนะผมคือพลทหารอูจุน
เฮียหมวกโคตรเล็ก
พอแล้วครับผมโหลโหลวอหนึ่งเรียกวอสองนะลองทดสอบว่าได้ยินไหมบอสมานี่ดิบอส
ไหน
วอหนึ่งเรียกวอสองได้ยินเปล่า
ฮะ
วอหนึ่งเรียกวอสองได้ยินไหม
<laughs> มัน อ๋อสวัสดีครับว่าไงครับผมวหนึ่ง
เฮ้ยมันใช้ได้ว่ะ
ได้ยินเลยเห็นไหมทุกคนเราจะได้ยินเสียงบอสเลยนะแม้ว่าบอสอยู่ไกลบอสได้ยินเสียงพี่ปะ
ผมได้ยินชัดมากเลยครับสัญญาณค่อนข้างดี
ใช่ ไม่ได้ไหม
สวัสดีค่ะคุณหมอเมย์ค่ะ
อันนี้กำลังรักษาคนไข้อยู่เหรอ
ใช่ค่ะคนไข้มีอาการหัวใจเต้นผิดปกติ
อ๋อเพราะตื่นเต้นเหรอ
ใช่
ตัวสั่นดุกดิก
ไหนลองสิ
หนูกลัวหนูกลัวเหรอหนูไม่ต้องกลัวนะ
หมอเมย์ไม่เป็นไรนะคะ
คุณหมอจับ โอเคถ้างั้นก็จับฉีดยาเลยดีกว่าเพราะว่าสั่นเนาะคือเขาคงคิดว่ามันเป็นของจริงตอนนี้น้องฟองก็ปกติดีนะทุกอย่างเลยนะผลการตรวจ
ใช่
พัก
นี่ไม่ได้
พี่เมย์จะดึงขนมาฟอง
ใจร้ายอ่ะ
นายพบศัตรูเปล่าศิรโชติ
พบอยู่แต่ว่ามันยังมองไม่เห็นเท่าไหร่
ศิรโชคศัตรูมาศิรโชค
We got fire baby วู้ฮู้บรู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 
น่ากิน
เราก็จะกินไส้กรอกกันนะครับแล้วก็นี่อีกแบบนึงนี่มีไส้กรอกอีกแบบนึงที่บอสเอามานะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยเลือกก็ได้
ดูควันดิ
มันไม่ไม้อ่ะ
เหมือนเป็นไดไอซ์เลยอ่ะ
โอ้ยผมชอบตอนมันแตกอะไรอย่างเงี้ยคือมันพร้อมกินมากกรอบ
คือไม่มีน้ำจิ้มใช่ไหม
เอาชีวิตรอดในป่าครับ
มีแต่ขี้โคลนนะครับเอาไว้พี่ชายมันเรื่องมากว่ะ
ไม่เข้าใจเลยว่า survival
ก็อยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
Survival baby
นี่แตกแล้วว้าว
หมดแล้ว
มีเนื้อข้างในขาวๆเลย
เอามาดูนี่นะ
ไหน
มันหายไปไหนไม่รู้เลย
อยู่ในท้องอาอู
ลูกการพ่อลูกก็ป้อนกัน
เฮีย
ฮะ
เรือหาย
เอ้า เออว่ะเอ้า
เออว่ะสีเหลือง
ไปตอนไหนอะ
บอกก่อน
วออยู่ไหน
สวัสดีครับมีใครได้ยินไหมครับ
จุดหนึ่งอะต้องเรียกเขาจุดหนึ่งปะ
จุดหนึ่งมีใครได้ยินไหมครับ
แล้วกินเพลินแบบมันหายไปเลยอ่ะ
สวัสดีครับไม่มีคนตอบว่ะแล้วเรือเราอ่ะเราต้องไปคืนเขาเราไปยืมเขามา
แล้วบนนั้นมันมี
เพื่อนๆครับเออว่ะของเอาชีวิตรอดไม่อยู่บนเรือ
ด้วย
ที่หายละ
ตอนนี้กระแสน้ำอ่ะเห็นไหมครับทุกคนกระแสน้ำอ่ะมันพัดไปทางนี้ครับเพื่อนๆครับเราต้องเก็บของแล้วก็ไปพร้อมกันถ้าเกิดเราไม่เก็บของเราไปเอาเรือพร้อมกันอ่ะมันไปไม่ได้
อ๋อเพราะว่าพี่อู๋จะกลับมาไม่ได้อะดิ
ใช่จะกลับมารับยังไงถ้าเกิดพี่ไปอ่ะมันกลับมาไม่ได้มันกลับมาไม่ไหว
เราต้องบอกลาบ้านของเราเหรอ
เราต้องเก็บก่อนที่หายแล้ว
บ้าน
เราเก็บทีนี้เราจะเก็บใส่อะไรถุงดำแม่งก็ลอยไปแล้ว
นี่ไงถุงดำมีถุงนึง
เออว่ะ
เรามา
เหลือถุงอันนั้นเหลือถุงขยะ
ใช่ ต้องไปเอาเรือไม่งั้นเราโดนด่า เราคงต้องบอกพ่อเขานะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เรือหายเราจะบอกพ่อเขาว่าไงดีวะ
เราจะหมี
เราก็เลยแบบทิ้งเรือแล้วก็วิ่งกลับมาเหรอ โอ้ดีนะขึ้นเรือหนึ่งคนเย้ผมขึ้นเรือ เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องไปตามหาเรือกันนะครับสำหรับวันนี้สูญสลายบ๊ายบายจ้า เรือหายเรือหายโดนด่าเลยเนี่ย เอาขึ้นเรือลูกๆไปกลับอุ้ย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  ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย
ดูนะเพื่อน
แล้วพี่แม่ มีขอนไม้ขวางอยู่ทำให้ไปไม่ได้ครับเพื่อนๆขอชีวิตรอดเราดูอยู่ที่ทุกคนดูถุงดำครับยังมีไฟฉายมีอะไรอยู่เลยนะ
พี่ก๊อตตะคิวแดกขา พลาดแดกไปแล้ว
ดูลูกมอง
เอาเปียช่วยป๊าป๊าหน่อยเดี๋ยวเอาเปียเอาเปียช่วยเอาเปียช่วยป๊าป๊าหน่อย
โอ้ระวังระวัง
แรงแรงมากโอ้โหน้ำแรงมากตรงนี้เราต้องไปก่อนมันอันตรายไปเหมือนจะหลงเบาๆนะ
โอ้ทำไมพิศวงจังอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย ผมจะได้กลับไหมอ่ะ
อุ้ย เมื่อกี้เรือมันกุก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 
อะไร ไม่ก็นี่สะบัดไม่ใช่เหรอ
ได้ยินไหม ไม่ใช่
ไม่มีอะไรหรอกพี่เมย์แต่ทางข้างหน้าพี่เมย์ลองดูดิมันมีทางขึ้นเปล่า
โอ้โหไม่มีเลย
โอ้โหทำไมตรงนี้น้ำมันแรงจังอะหาทางขึ้นก่อนอะแล้วเราต้องเดินเลาะไปแล้วเราต้องทิ้งเรือไว้แถวๆนี้ว่ะพี่ว่า
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรกระโดดข้ามพี่อู๋ไป
กบปะน่าจะปลากบกระโดดช่างหัวมันตัวอะไรเหอะตอนนี้หาทางขึ้นก่อนไม่ต้องกลัวตัวอะไรแล้วเชื่อพี่
เฮ้ยพี่แต่ว่ามันกำลังจะเข้าไปในภูเขานะเว้ยมันจะใช่ทางออกจริงเหรอ
แต่มันไม่มีทางขึ้นเลยสักทางอ่ะ
ยังมีด้านหน้ามีอยู่
เฮ้ยมันจะเข้าไปในป่าลึกแล้วนะนี่
เราเข้าไปอยู่ในนี้ได้ไหมโอ้หาทางขึ้นตรงเนี้ยน่าจะมีนะ
ซึ่งวันนี้ต้องไปก่อนนะครับทุกคนเอาชีวิตรอดจริงๆก่อนหลังกล้องนะ
ตอนนี้เอาให้รอดก่อน
เดินกลับนะจ้า